กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะไม่ปืนอย่างแน่นด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรากลับมาแล้วมาตรงเคม ป๊าป๊าอยากได้อันนี้บ้างอ่ะไม่เห็นมีเลยอ่ะ you don't have mouse อ่ะเขาบอกว่าคุณไม่มีอ่ะป๊าป๊าได้แต่ปืนมา ป๊าไม่มีอะไรเลยอ่ะมันบอกว่าคุณไม่มีอ่ะหรือต้องไปกดเคมตรงไหนนี่หรือเปล่าที่อยู่ในกล่องของขวัญนี่หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง เคมต้องวันที่2ถึงจะได้ ปะทูป๊าเพิ่งเล่นวันแรกมาเลยไม่ได้ต้องเล่นวันที่2
ไหนอะตรงไหนอะนี่
เนี่ยที่ขึ้นว่า7วันเนี่ยค่ะ เราต้องเล่นวันที่2ถึงจะได้ปะโทลิลลี่ได้แล้วลิลลี่มาพาป๊าผ่านด่านวันนี้นะครับลิลลี่จะมาพาป๊าผ่านด่านนี่ลิลลี่มีตัวโหดตัวโหดขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยไม่ได้ ขึ้นด้วยได้ไหมไปไหนกัน
พร้อมนะ พร้อมนะ แป๊บนึงนะขออัพของก่อนป๊าป๊าอัพของให้เต็มที่ตอนไปไม่มีสามารถอัพของได้เลย
อ๋ออีก 13ชั่วโมงป๊าถึงจะได้เอาตอนอัพของใช่ไหมเราได้ป๊าอัพแบบสุดยอด mission
พร้อมนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งป๊าอัพแบบสุดยอดไมกอดไปเลย
พร้อมนะ
เคมอ เคมอเดี๋ยวป๊าจะอัพแบบสุดยอดไมกอดไปเลยอีก13ชั่วโมงป๊าถึงจะได้รถแบบลี่
พร้อมนะ
พร้อมไปไหนกันดี
go
ไปไหน มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล
จะโดน แล้วพูดอย่างนี้ไม่พาไปด้วยเลยนี่
แล้วนี่แหละด่าร้อยนี่แหละป๊าตายป๊ารู้แล้ว
เมื่อกี้ที่ตายกับบอส เลยตายด้วยกันนะ
ป๊ารู้แล้วป๊าจะยืนหลังสุดเลย
โอเคเป็นตัวถั่ว
เป็นตัวถ่วงเป็นตัวเกาะสิ
ก็
มีคนมาเทรดกับป๊าด้วย
ไม่ป๊าถ้า
เขาได้ของดีป่ะเลดี้รับเลย เขาจะให้อะไรป๊า ปะโถเร็วสิ เร็วสิมงคลเร็วสิป๊าจะไปยิง ให้อะไรอ่ะ
ให้ตัง
เขาโถเขาไม่ให้อะไรเขาแคนเซิลทิ้งไปละ
บ้า
ได้สาระจริงๆป๊าได้ว่าจะ
มาเทรดด้วยเหรอ
ใช่อ๋อแสดงว่ามันมีของให้ได้สิถ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรีเทรดให้
ไอเทรนให้เดี๋ยวป๊าไปปั๊มมาให้
เดี๋ยวรีเทรดให้
เลเวล35 เองอ่ะ
เอาจิ้งจอกให้ด้วยอ้าย
จิงจอกเออใช่ใช่เอาจิงจอกด้วย
เฮ้ยปีกเหรอ
ไม่มีป๊ามีแต่ปืนป๊ามีแต่ปืนซึ่งป๊าจะต้องยืนอยู่หลังสุดป๊ารู้แล้วถ้าป๊ายืนอยู่หน้าป๊าตาย
เมื่อกี้เห็น
ป๊าโดนหลบป๊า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 หลบติดมุม <laughs> ดูป๊าดูป๊าป๊าหลบติดมุมป๊าจะเกาะอย่างแน่นเหนียวป๊าหลบติดมุมดีจัดการ นี่ด่าน62แล้วป๊าตายด่านไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
62
62เนี่ยถ้าขึ้นไปสูงๆมันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นค่ะป๊าจะโดนไปด้วย
เดี๋ยวรีถึงด่าน100เลยรีแพ้ให้100
เออป๊าแพ้ด่านแถวนี้แหละป๊าต้องหลบก่อนมันยิง
นี่คือพี่หนูเล่นแพ้หมา3 หัว
เออนี่เนี่ยพวกนี้แหละพวกนี้แหละที่มันยิงป๊า
โอเคมานี่หนูจัดการเองมีเซตยอ
ป๊าหลบก่อนป๊าหลบก่อนโอ้โหสุดยอดเซ็ตยอสุดต่อ
เซตยอเซตยอหนูแพ้ด่าน100
ที่ได้100แล้วค่ะเพราะไม่มีป๊าไง
เซตยอเซตยอเซตยอ
ตอนนี้มีป๊ามาเลยเนี่ยปืนป๊ายิงอย่างโหดเลยแต่ถ้าป๊าโดนยิงทีเดียวป๊าตาย
เซตยอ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 
นี่ไงนี่ไงป๊าช่วยยิงแล้วเนี่ย
บ้าคือประเด็นหนูสามารถทำอย่างนี้ได้
เส้นแบบไหนเออลิลลี่ยิงด้านข้างได้ด้วยเหรอคะ
แต่ นี่ ไม่ได้ยิงอัตโนมัติ
ยิงอัตโนมัติจริงด้วยยิงอัตโนมัติเอาป๊าป๊าป๊าหลบกันป๊าป๊าหลบกันป๊าป๊าหลบ
อีกวางเนี่ยหนูเคยจำได้ว่าเคยยิงอิสกบอลเนี่ย
อิสก เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่ต้องบุดไม่ต้องเกิน
ไอ้ด่าเท่าไหร่แล้ว72แล้ว72ป๊าหลบก่อนป๊าหลบก่อน
บ๊าบ้าแพ้ให้ดัน
ป๊าป๊าแพ้แถวนี้แหละป๊าป๊าแพ้แถวนี้แหละ
แต่นี่ไม่แพ้แต่นี่ไปถึงด่าน100เลยแพ้
อ้าวเหรอครับนี่ไงคราวนี้ตอนนั้นลี่อยู่คนเดียวไงตอนนี้มีป๊าอยู่ด้วยละ ป๊าต้องวิ่งหลบ75 75แล้ว มงคล ป๊ายิงป๊ายืนยิงอยู่แถวหลังสุดเลยไม่ต้องกลัว
ไม่ได้บุญไม่ได้เกิดไป
ไม่ได้กดไม่ได้กดนี่ลี่โหดมาก77แล้วลี่ นี่ป๊าเลยยิงหมดละโอเคโหดมากโหดเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดการตัวใหญ่ก่อน
ไปยังโดนลูกกระสุนไป
โอ้โหเยี่ยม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 78แล้ว
มา
79 79
เฮ้ย อย่าให้กวางมันโจมตีนะ
อุ้ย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 โดนปลาอู้เกือบตาย
ไอ้แม่สาวนั่นใครอ่ะ
โอ้ยโดนปลาโดนปลาโดนปลาโอ้โหรอด
รอด
81แล้ว
เปี้ยงปัง
มันจะรุนแรงมันจะรุนแรง
ปังกลับบ้านไปน้อง
อุ้ยป๊าป๊าได้เงิน20 ล้านเขาบอกว่าป๊าป๊าทำ mission ผ่านได้เงิน20 ล้าน
ก็มาช่วยก็รีบช่วยป๊าป๊า
นี่ไง83แล้วตูมตามตูมตาม
ถ้ารีบไม่ช่วยป๊าป๊าก็แพ้ดิ
โหดโหดโหด
นี่ปังปังปัง
โหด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 
พวกเราใกล้จะถึงด่านหมาแล้วนะ
โหดโหด หมาสามหัวเหรอคะ
ใช่
โหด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 
หนูยังยิงเฉยๆก็ยังได้
โหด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 ป๊ายืนหลังสุดแล้วลี่จัดการได้เลย
นี่ไม่ว่าค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยมันยิงสวนมันยิงสวนลี่มันยิงสวน
กลับบ้านไป
เฮ้ยโดนปลาโดนปลาโอ้โหปลาหลบโอ้โหเกือบโดนปลา
กลับบ้านเลยหัวรอด
เกือบปลาได้กลับบ้านโอ้ปลายืนหลบปลายืนหลบเอ้ย 90
กลับบ้านหัวรอดเฮ้ยกลับบ้านเลยไก่นี่
เฮ้ยเฮ้ยมีด้วงมีด้วง
ด้วงโดนจัดการ
ด้วนโดนลี่จัดการเซตยออะไรเซตยออะไรดิ
เซ็ตหยอกเลย
นี่ไงจาก92แล้วใกล้แล้วความฝันใกล้เป็นจริงแล้วเฮ้ยลิลี่มีสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งด้วยเหรอน่ะ
ไก่เนี่ย ไหนอะไร
เนี่ยที่มันบินบินอยู่น่ะ
ไก่จิกเหรอไก่เนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมตัวเล็กๆอ่ะเฮ้ยมาแล้วลี่94แล้วจะถึง100แล้ว
ใช่อะ ใช่ โอ้ อีไก่เนี่ยคุยหนูมาจิกตูดหนูอ่ะ
ปลาหลบแล้วปลาหลบแล้ว
ไก่นั่นจิกตูดหนูดีนะที่หนู
รีถอยรีถอยปลาถอยแล้วปลาถอย
นี่ไก่นี่ดูนี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยิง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  มงคล96แล้วจะ100แล้วโอ้ยไอ้ด้วงไอ้ด้วงด้วงปลายิงด้วงไม่เข้าเข้าไหมเนี่ย ยิงด้วงยิงด้วงเข้าอยู่ปลาแรงอยู่ปลาแรงอยู่โอเคโอเคโอเค
นี่ โอ้ยเหยียบด้วงเหยียบด้วง
98 จะ 100แล้วจะ100แล้วตูมตามตูมตามเฮ้ยปลารอดมา99
ก็จะถึง100แล้วไอ้
จะถึง100 แล้วจัดการลี่จัดการปลา ถอย
one two go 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 go
ปลาถอยปลาถอยมาแล้วปลาถอยมาแล้วหลบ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 ไม่โดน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 หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยเราชนะลี่โอ้
ไม่
ได้20,000เลยค่ะ
โอ๊ย อันนี้ไปเลย ป๊าป๊าเมื่อกี้ตัวละครหนูจะอ๋อตัวละครหนูใช้โหมด auto ไว้
เฮ้ยนี่เขาบอกว่ามีด่านใหม่เกิดขึ้นมาคุณต้องการจะไปด่านใหม่ไหม เฮ้ยอะไรอันนี้เนี่ยเพียบเลยอะไรไม่รู้เพียบเลย
ไป
เขาบอกว่ามีด่านใหม่ขึ้นมาคุณต้องการจะไปด่านใหม่ไหม ไปเราไปด้วยกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งป๊าป๊าเปิดกล่องก่อนกล่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ขอเปิดด้วยขอเปิดด้วย
ไปค่ะ
โอ้
มงคลเปิดกล่องให้หน่อยมงคลจ๋า
บ้าบ้า แค่หนูบัก
อ้าวนี่ต้องเข้ามาใหม่ไหมเนี่ย
ทุกคนแป๊บนึงนะเกมบัก
เดี๋ยวรีเกมก่อนนะคะ
ระหว่างนี้ก็ดูป๊าป๊าไปก่อนนะ
ได้ป๊าป๊ากำลังอัพก่อนเคมของเอ้าเขาบอกว่าคุณเคมไปหมดแล้วของอะ
เข้ามาเลยสู้ๆ
อะไรอะ ทีมเหรอโอ้มีทีมด้วยเราสามารถไปจอยคนอื่นได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยป๊าป๊าจอย
อันนี้อีก 13 ชั่วโมงเนี่ยถึงจะได้เนี่ย
มันคันแบบจี้ให้
หุ่นยนต์เนี่ย มงคลเปิดประตูให้เป้งหน่อยมงคล
ใครจะจอยตัวเลย
เฮ้ยมีสายฟ้าด้วยค่ะ
ฉันได้ใส่ฟอร์มครอบครอง
Thunder Thunder
มันคันไปตึงให้เปียกไงมันคันไปตึงให้เปียกไงบ้าถ้าพวกเราอัพที่ฮิวไปด้วยกับ การโจมตีมันยับประชิดสู้ดาบอ่ะ มันจะยิ่งทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นจะบอก
แล้วแข็งแกร่งขึ้นเลยเหรอคะ
ได้เลยหนูขอไปสุ่มกาชาก่อน มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เปล่ามาอัพปืนให้ level up เลย โอ้20,000ค่ะ
บางคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไปยิงทีละ 20,000
บางคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไปพร้อมยัง
ไปทำไมป๊าป๊าเสียงป๊าป๊าเห็น
ป๊าป๊าพร้อมแล้วนะ
ไอ้ป๊าป๊าไปด่าตรงนี้ได้ไหมหนูสงสัย
ได้นี่ไง100นี่เลย101 ถึง 150เลยเนี่ยด่านใหม่ของเรา
แป๊บนึงแป๊บนึงขอให้พักได้ผลบ้างแป๊บนึง
โอ้โหนี่ลิลลี่มีหุ่น Roblox แล้วป๊าป๊ายังไม่มีเลย ลิลลี่รีบ59เลยเหรอเนี่ย ยังโหดนะยังโหด
เอ้ยขอไปซื้อของก่อน
เอ้ยเทได้ด้วยค่ะ
ฮะเทรดด้วยเหรอป๊าป๊าเทรดรีดิ บ้ากดตรงไหนคือเทรดกด
นี่ไงมันมีรูปเพจขึ้นมา
yes yes I know ป๊าป๊า
ลิลลี่ reject กดรูปนี้ นี่ก็ตามหาชื่อปลา
เทรด
แต่ว่าไม่มีอะไรเลย อ้าว
เธอ
ไม่กด trade ใส่ใครอ่ะ
เทรดป๊าป๊าดิ
เขาบอกว่า not slot ลิลลี่ลิลลี่ไม่มีพื้นที่ค่ะ ลิลลี่ต้องไปจัดการใน inventory ลิลลี่ต้องไปลบของลิลลี่ทิ้งก่อนป๊าป๊าลบของตัวเองทิ้งหมดแล้วเนี่ย
ขอได้แมว ขอแมวเนี่ยแมวนั้น ออกมาเถอะเจ้าแมว
ไปยัง
โอ้ยสุ่มกาชาแมวก็ไม่ได้ของดีด้วย
ไปเถอะไปเถอะเราต้องไปลุย
แป๊บนึงดิ
ฟรีเหรอป๊าป๊ากดนี่จะได้ของฟรีไหม ฟรี dragon ได้ไหมอ่ะ 99 Robux โอ้โห 10K ฟรีกดมาเลย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนได้หมดเพราะไอ้นี่นี่เอง
อะไรเหรอ
เนี่ยป๊าป๊าสุ่มมาได้แล้ว
ไอ้ป๊าป๊ากดตรงไหนคือสุ่มกว่านี่ดิ
นี่เดินมาเดินมาเดินมาตรงนี้ นี่ป๊าป๊าได้เนี่ย
ไหนอะลี่ไม่เห็นป๊าป๊าเลยป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ
ป๊าป๊าเดินมาตรงนี้นี่ ป๊าโดดดอยดอยเห็นยังป๊าป๊าโดดดอยดอยเดินมาสุ่มทุกคนได้หมดเลยนี่โดดสุ่มยัง
ไม่เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ no no no
โนอะไรอ่ะ
กดตัวนี้ เนี่ยลิลลี่สุ่มไปแล้วลิลลี่ถึงได้ตัวหุ่นนั้นมา ลิลลี่สุ่มไปแล้วค่ะหนึ่งครั้ง
หนูอยากได้มังกรอ่ะ
ต้องมีเงินนะมังกร
Yes
เนี่ยต้องไปเล่น Roblox ก่อน
ด้วย
เราต้องไปเล่นเกมก่อนมา105ถึง150ป๊าป๊ามีหุ่นช่วยลิลลี่ยิงได้แล้วเนี่ย เอายัง
เอาเลย
ไปกัน
เอาไหน
นี่ไงด่านนี้ด่านนี้
เอานี่จะไหว
ด่านใหม่ด่านเฮ้ยมี new มีแบบฟรีไหม ไม่มีค่ะตัวนี้โหดสุด
อ๋อนี่ไงที่ลี่ได้มา
ไหนคะ
เนี่ย
ตัวโหดสุดเลยใช่ไหมโอ้โหรีบปืนอย่างโหดเลย
ถึงว่าลี่ยิง
มีแสงด้วย ป๊าป๊ามีนกสีแดงเหมือนกันแล้วด้วยเอ้ยยังไม่มีนะมันนกลี่เนี่ยป๊าป๊าจะไปเอานกไง นกอยู่ตรงไหนครับป๊าไปเอาไปนกป๊าป๊าไปเอานกก่อนดิ
ตามนี่มาตามนี่มา
นี่กล่องนี้หรือเปล่า สัตว์เลี้ยงเหรอคะ
เฮ้ยใช่ดูนี่อยู่นี่
เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอคะ
ลี่โดดดอยๆตรงเนี้ยเห็นลี่ไหม
ไหนไหน
ไม่ใช่ ออก
อ๋อเห็นนะเห็นนะ
เนี่ย
มงคล
เอาคันจะให้ไม่ใช่นั่นแมวหมายถึงอันนี้
อ๋อนี่เป็นนก เอ้ยเอ้ยไม่ได้ค่ะทำไมทำไมไม่ได้เอาไม่ได้ไปแล้ว ฟรี นี่แหละเหมาะสมกับเรามันต้องฟรี
อันคอมมอน
อ้าวทำไมได้เยอะขนาดเนี้ย
อันนี้คือออโต้
เอาอย่างนี้เงินป้าก็หายหมดสิ
อ่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนอือหือ ปะโทเงินป้า
โอ้พระเจ้า
แทบจะหายหมดเลยค่ะ
พ่อไปสู่นกนั่นน่ะ
นกนี่แรงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย level up
มันคันแบบจีให้ปิดหน่อยไหมแมวนั่นแหละสุด
แมวแรงสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วงี้ป๊าป๊าต้องเอาแมวไปด้วยนกไปด้วยไหมเนี่ย
แมวกับนกอะ ชิงชิง
เปียกต้องเช็คแล้ว เงินหมดเลยค่ะโอ้ป๊าป๊าไปเอาหุ่น
มังคันแบบ
ไปยังพร้อมแล้วป๊าป๊าได้นกมา2ตัวเหมือนกันแล้ว
นึงแบบ มังคันแบบตึงให้เปียกหน่อยแบบนึงแบบนึง
open 10K ไม่มีตังค์
มังคันแบบตึงให้เปียกหน่อย
ไป เราต้องรีบไปหาเงินเราจะได้มาเปิดได้ค่ะ
ฮันแน่ไม่ ไง ไงได้ตัวละครมาเสียบสิ
เสียบด้วย เอาฟรีฟรีฟรีเข้าไปกดรับก่อน เอาฟรีฟรีฟรีเข้าไปกดรับก่อนอุ้ยจะต้อง5,000นะลี่เข้าไปเอายัง
เอาไปตั้งนานแล้ว
อันนี้ฟรีไหมเนี่ยไม่ฟรีปะโทไปกัน105 101ถึง 105
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหนูไม่ไหว
เอาไม่ไหวได้ไงอ่ะไปรอก่อน
ป๊าป๊าไปด่านเลย
อันนี้เขาเข้าด่านอะไรเนี่ย74
ให้รีจอยเขาบ้างดิ
จอยไหม
จอยเลย
นี่จอยคนไหน คนบนหรือคนล่าง
บน
คนบนนะมาเข้าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ช่วยสิ่งนี้สบาย
อ๋อ เฮ้ยเปียกเปียกด่านนี้หนูผ่านมาแล้วน้อง
อันนี้ด่านอะไรเนี่ยด่าน 100
เฮ้ยด่านนี้รีบผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเปียกเปียก
งั้นเราออกไหม
ไม่
ออกไม่เอาเดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
ช่วยสู้ก่อนช่วยสู้ก่อนช่วยสู้ก่อนเก็บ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 ครับ
ช่วยสู้ช่วยสู้ นี่เราเข้ามาพร้อมกัน
ขโมยครับขโมยขโมย ขโมยขโมยเก็บจิ๊กจิ๊ก
นี่อย่างนี้เรา อย่าง นี้เราเข้าอย่างนี้เราสร้างห้องให้เพื่อนเข้ามาช่วยเล่นได้นี่
เออจิ๊ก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 
ใช่ไหม
ถ้าเพื่อนนะคะจิ๊กจิ๊กโอ้ย เฮ้ยเพื่อนครับปืนหนูจิ๊กปั๊บเลยนะ
เพื่อนเพื่อนมันยิงตูมตามตูมตาม
เฮ้ยจิ๊กจิ๊กจิ๊กกลับบ้าน
มันขโมยของเพื่อนได้ด้วยเหรอคะ โอ้โหคือต้องวิ่งไปเอาของเองใช่ไหม
ใช่แล้วคือหนูขโมย
ตุ้มตุ้มตอมตุ้มตอมตุ้มตามตุ้มตามเพื่อนงงเลยเพื่อนงงเลยอยู่ดีๆบุกเข้ามาสองคน
โจรครับโจรครับโจรขโมยขโมยครับ
เพื่อนงงเลยเพื่อนงง
นี่ ขโมยตังค์ <laughs> ขโมยตังค์โจรทะเล
เพื่อนงงเพื่อนงงอ๋อเรา auto อยู่แล้วนี่ เพื่อนงงเลยเพื่อนงง เอาเพื่อนช้ามันเลยดึงฉากครับเพื่อนช้ามันเลยดึง delay เลย เพื่อนงงเลย
มันไล่ขโมยตังค์ซะเลย
87 แล้วค่ะ 87แล้ว
เฮ้ยขโมยตังค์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 เอ้ยขโมยตังค์ทันดู
88 เราต้องไปช่วยผู้หญิงก่อนไหม
ไม่อะ
จะมีผู้หญิงมาปะ
ไม่รู้อ่ะ
88แล้วค่ะ89ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม เฮ้ยเพื่อนขี่ตัวอะไรอ่ะ
มดเด่น
เพิ่งสังเกต
เฮ้ยหมา
มันเป็นหมานะ ตุ้มตาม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 
เฮ้ยแมวนี่หนูอยากได้
มันต้องไปสุ่มมาใช่ไหมคะ โอ้โหมันโยนออกมาเป็นกรงเล็บเลยค่ะลี่เมื่อกี้เนี่ยแมวอ่ะ
โอ้โหหนูชอบอ่ะ
93ไป
หนูชอบมันตัวอะไร
94ไป
แมว เก็บตังค์
95เดี๋ยวเราไปตั้งตี้เวล100ไหมเวล105ให้เพื่อนเข้ามาจอยค่ะ โอ้โหแบบนี้ป้าสบายเลยเนี่ยป้ายืนยิงเลยป้าไม่กลัวแล้วป้าไม่ต้องถอยด้วย ป้าสบายแล้วค่ะป้าสบายแล้วยืนยิงกันแบบคมคามคมคามไปเลย
วิ่งแบลตังด้วย ไม่จะอยู่ตรงนี้
นี่99ยืนยิงแบบคมคามคมคามไปเลยไม่ต้องถอย บอสมาละ
บอสไฟไหม้มันปง
โอ้โห บอสยังไม่ได้ยิง skill เลยบอสตายแล้วอะ
อะไรอ่ะเขาใครอ่ะใครอ่ะ
เสร็จเลยอะ ป่ะเราไปสร้างห้องได้ไหมเราไปสร้างห้องเราไปเรียกเพื่อนเข้ามาได้ ไปสร้างห้องไหมไปสร้างห้องไหม
สร้างห้องสร้างห้อง เร็วๆป๊าป๊าสร้างห้องเลย
นี่ไงนี่ไงเข้ามาเข้ามา เจอยังเจอยังลิลี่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 วิ่งเข้ามา มันจะมายิงเพื่อนมาแจมเราไหม
รถนะคะนะคะ
ตอนนี้มีเราคนเดียวแล้ว
นี่เปิดโหมด auto ไว้อยู่
เปิดโหมดป๊าป๊าก็เปิดโหมด auto ไว้ก่อนด่าน 101 เรา
กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้ซะ
อ๋อบัโท
ปล่อยมือ ปล่อยมือได้
ปล่อยมือได้ยิงตุ้มตามตุ้มตาม
ป๊าป๊าปล่อยมือได้
ไม่มีคนเข้ามาจอยเราเลยค่ะ
ช่างมันเถอะ
เราสองคนก็ผ่านได้ใช่ไหม เราสองคนจะผ่านได้ไหม เราสองคนจะผ่านได้ไหมปาบ โจมตี
เรียกได้มังกร
มังกรมันต้องไปสุ่มมาหรือเปล่า
นั่งข้าง เปียกนั่ง อะไรอ่ะ นี่ตาย
นี่ไม่ตายนี่ยังอยู่กับปลาอยู่เลยเนี่ย
เช็คด้วยแหละนี่เดี๋ยว
โอ้ level up แหลกลาเลยค่ะ โอ้โหปลายิงตุ้มตาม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  เฮ้ยเราชักจะไม่ไหวหรือเปล่า
อะไร
เราไหวอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้
เราต้องเดินหลบหรือเปล่า
ตายเลย เคซี่เคซี่ ไม่อยากให้ตัวเองตายเลยเดี๋ยวดิวเนี่ย
ทำไมคะ ไป level up แล้วโอเคไปต่อ โอ้โหปลา level up สุดๆ115เราไปได้แล้วเนี่ยแค่150เอง นี่ไงมังกรที่ลี่อยากได้เพราะต้องชนะด่านนี้หรือเปล่าเนี่ยมังกรตัวเนี้ย
ไหน
เฮ้ยลี่มันวิ่งมาหาปลา
อะไร
ทำไมมันไม่ตายอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
เพราะเรายิงช้าเหรอไอตัวนั้นอ่ะมันยิงสวนปลาด้วยโอ้โหปลาโดน แย่แล้วลี่เราปลาสงสัยปลาเริ่มสังเกตแล้วว่าเราเริ่มยิงไม่เข้าลี่
อะไรอ่ะ
เราอาจจะโดนเส้นหย่อแล้วเนี่ยเส้นหย่อ
ไม่หนูจะใช้หยอกเขานั่นแหละป๊า
เส้นหย่อเขาใช่ไหม
เฮ้ย
มันตัวแรงไงยิงเข้าไปเนี่ยเอ้ยไปช่ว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 ย
ปกป้องปกป้อง
ปกป้องปกป้องโอ้
เฮ้ยลืมไปฉันเปิดออโต้ไว้
121 แล้วนะลี่ 121แล้วนะ122แล้ว เราต้องยิงตัวเดียวกันก่อนหรือเปล่ามันจะได้ตุมตามตุมตาม สุดยอด นี่ลุมยิงลุมยิง
เฮ้ยตัวละครป๊าป๊า
จ๋า
ตัวละครมันเหมือนจะมีธาตุเป็นของต่างๆที่ป๊าป๊าเป็นอยู่มันเป็นธาตุฮิว
เหรอคะ มันเป็นท่าฮิวเหรอคะ
ที่ของหนูเป็นอยู่เป็นธาตุโจมตีทะลุ
นะคะนายป๊าป๊าฮิวได้ไงทีนี้มองเห็นตัวป๊าป๊าฮิวขึ้นมาเหรอ
นี่ไง
อ๋อ ไอตัวเพื่อนที่เราพามาใช่ไหม skill มันแต่ละ skill ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วคือลี่
อ๋อป๊าป๊าเป็นตัวฮิวโอเคโอเคป๊าป๊าเข้าใจแล้ว
หนู
I see I see
เป็นตัว โจมตีเฮ้ยโจมตีบ้างนี่ตบเลย
เอ้ยถอย128แล้วค่ะ โอ้โหโอเครอดรอดรอด
จะตบออกจากยานซะเลยนี่ เปียกมัน
นี่ยิงตัวใหญ่ตุ้มตาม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 
อยากได้มังกรสอง
เดี๋ยวรีอัพเวลบ้างไหมเนี่ยป๊าป๊ามาอัพเวลหมดแล้วเนี่ย
อัพค่ะพี่น้อง
เคมออมาเลยค่ะ
ชาวบ้านจะชอบเขาอัพกันค่ะ
132แล้วข้าว เดี๋ยวเราจะไปถึง150ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะถึงแล้
ไม่ไงนี่ไงไปยิงแรงแล้วเอ้ยถอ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 ย
ว
เฮ้ย เหมือนจะไปถึงแล้วเนี่ย เหมือนเราก็โหดอยู่ ได้ของด้วยนะ ตูมตูมตูมโอ้ยตัวนี้ไม่ตาย โหรีเลเวล71แล้วอ่ะ ป๊าเพิ่งเลเวล65เอง
71หรอ
เนี่ยรีเป็นเจ๊ก71ใช่ไหมรีเลเวล71นะ ป๊าเลเวล66
ไปเลเวล66แล้วนี่
ป๊าต้องดูดเฮ้ยมันไม่ตายรีบมันไม่ตายต้องถอย เดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงเฮ้ย140แล้วจะ150แล้วเริ่มยิงไม่เข้าแล้ว เราป๊าต้องเกาะรีบไปซะแล้วเฮ้ยโดนป๊าโอ้ยเกือบตาย
สวัสดีเดินชิวมากเลย
ชิวมากด้วย มันยิงสวนกลับมาค่ะ ไปแล้วค่ะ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 ไปลุยลุยลุย
โจมตีโจมตี
เฮ้ย 142แล้วมันจะ150แล้ว
เราไปได้ตังค์ฟรี
ใช่ครับจะได้ตังค์ฟรีเฮ้ยทำไมรีถอยทำไมรีถอยไปอยู่มุม ตุ้ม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 144 144อีกนิดเดียวอีก6ด่าน150จบเกม จบเกมแล้วค่ะ150 145รีถอยรีถอยรีถอยมันยิงไม่หยุดโอ้โหรีรอดชีวิต รีถอยรีถอยเดี๋ยวมองเท่ง รีถอยรีถอยมารีถอยรีถอยเดี๋ยวมองเท่งมาช่วยกันยิง147แล้วค่ะ โอ้โหตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม148จะด่านบอสแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนยิงช่วยกันก่อนยิงช่วยกันก่อน
Oh no.
149 149 เราสู้ได้ไหมเนี่ย
Oh no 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 no. Oh no.
เราสู้ได้ไหมเนี่ยบ๊อบอัพก่อน
Oh no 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 no.
อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน
ป๊าป๊ายอมยอม
บอสบอสบอสถอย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  เฮ้ยโอ้โหมันยิง
ไม่โคตรเชย
ใหญ่เลยรีบมันยิงใหญ่เลยรีหลบรีหลบ
เอื้อเอื้อเอื้อจะตายแล้ว
รีหลบจะตายแล้วจะตายแล้วเรา
เฮ้ยเราไปที่ต้นกระโดดกระโดดได้กระโดดได้กระโดดกระโดดค่ะพี่น้อง
ช่วยกันหลบช่วยกันหลบช่วยกันหลบ กระโดดได้เหรอ
กระโดดค่ะพี่น้อง
เฮ้
ไอ้สกิลมันแปลง
ยมันมียกซ้ายยกขวาด้วยลี่
ยกซ้ายยกขวา
ยกซ้ายยกซ้ายยกซ้ายยกขวามันมียกซ้ายยกขวาเอ้ยตายแล้วตายแล้วทีเดียวทีเดียว เรียบร้อยโอ้รอดรอดรอด victory ชนะแล้วค่ะ
แล้วค่ะประเด็นนี้เกือบตายเฮ้ยดุม
เอ้ยได้อะไร ลี่ได้อะไรมา
ได้ไหมได้ช่วยลงหมุนมา
เฮ้ยเขาบอกให้ไปด่านนู้นน่ะ ป๊าป๊าต้องเอา auto ออกก่อน
ใช่หนูก็ได้บอกเหมือนกันไปกันเถอะ one two three
เฮ้ยด่านไหม
นานไหมต้องใช้ตังค์
ต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอป๊าป๊าไปไม่ได้ เอ้ย3 2 1ให้ไปได้
ไม่ได้หนูกดใช้ตังค์
ไม่ได้เหรอ
ได้
ต้องเดินเข้าไปข้างใน
เอ้ยป๊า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 เปลี่ยนด่านแล้ว
เดี๋ยวรอป๊าก่อนแป๊บนึงป๊าป๊าต้องใช้ตังค์
เฮ้ยป๊าป๊ายังไม่เปลี่ยน ด่านนี่
ไว้ไม่เป็นไรป๊าเปิดเอาของก่อนป๊าเปิดเอาเงินก่อน
เฮ้ยทำไมฉันมาคนเดียวคือประเด็น
งั้นเดี๋ยว
มันมีเพื่อนแค่คนเดียว
เหรอคะงั้นเราพักก่อนไหมพักก่อนเพื่ออัพเงิน20นาทีเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันด่านใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกับป๊าป๊าเป็นป๊าป๊าหันมามอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะป๊าป๊าพวกเราอยู่ด่านเดียวกัน
พวกเราอยู่ในด่านเดียวกันนะอันนี้มันด่านเก่านี่คะ
ด่านใหม่
ด่านใหม่แล้วเหรอคะโอเคเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ
ด่านเก่าป๊าหนูขอไปกลับบ้านก่อน
ด่านเก่าเดี๋ยวเราค่อยด่านไปด่านใหม่กันเดี๋ยวเราต้องลงไปกินข้าวก่อน เราถึงจะไปเริ่มด่านใหม่กันได้ โอเคกล่องสุดท้ายเปิดแล้วกล่องสุดท้ายเป็นศูนย์แล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันในด่านใหม่
ป๊าป๊ารีบลงลิฟต์มารีบลงลิฟต์มาป๊าแก เฮ้ย
เดี๋ยวเราเจอกันด่านใหม่
ลงมาป๊าแกจะโตเลย
เดี๋ยวเราเจอกันด่านใหม่นะคะไปกินข้าวก่อนค่ะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายหน่อย
นุ Goodbye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ